วันนี้นะคะต้องถามคุณหมอก่อนว่าเซรามายจากข้าวสาลีเนี่ยคืออะไรเป็นยังไงมีประโยชน์ยังไงคะ
ครับ เซรามายจากข้าวสาลีเป็นสารไขมันชนิดหนึ่งนะครับ
ค่ะ
สารตัวนี้เนี่ย เป็นผลิตภัณฑ์ ในรูปน้ำมันครั้งแรกในประเทศไทยเลย
อืม ครั้งแรกในประเทศไทยเลยรูปแบบรูปแบบน้ำมันคือเซรามายเนี่ยมันมีในท้องตลาดเราเคยได้ยินมดก็เคยได้ยินถ้าเกิดเป็นคุณผู้หญิงที่รักสวยรักงามอะไรเงี้ยเนาะ
ใช่ ครับ
เราจะเคยได้ยินคำว่าเซรามายแต่ครั้งนี้เป็นในรูปแบบน้ำมัน
น้ำมันใช่ครับ
ครั้งแรกในประเทศไทย
แล้วก็เซรามายอื่นเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะมาจากข้าวชนิดอื่นๆไม่ใช่ข้าวสาลี
อ่า ค่ะ อืม
นะซึ่งมีความแตกต่างกันเยอะมากนะครับ
เซรามายในรูปแบบน้ำมันเนี่ยมัน work ยังไงอะคะคุณหมอ
คือโดยธรรมชาติเซรามายเนี่ยมันเป็นน้ำมันอยู่แล้วครับ
อ
ครับแต่ว่าเป็นน้ำมันชนิดพิเศษที่มีมีขั้วขั้วหนึ่งเนี่ยของโมเลกุลเขาเนี่ยเขาจะชอบน้ำเขาก็จะเกาะเกี่ยวน้ำเนี่ยเอาไว้กับตัวเขาได้
ืม อืม ค่ะ
อีกขั้วหนึ่งเขาจะเป็นน้ำมันเนี่ยเขาจะ ไม่ชอบน้ำเพราะฉะนั้นน้ำอยากจะซึมผ่านเขาเนี่ยจะระเหยผ่านเขาเนี่ยไปได้ความที่มีความลำบากในการที่จะระเหย
อ่า อ่า
ดังนั้นเนี่ยเขาถึงสามารถที่จะดึงน้ำเข้าหาตัวพร้อมกับกักเก็บน้ำให้อยู่ในชั้นผิวได้นานกว่าการที่ใช้สารตัวอื่น
อืม
นะครับนี่คือคุณสมบัติพิเศษแต่ถ้าเป็นผงเนี่ยมันจะต้องมีกระบวนการเติมโน่นเติมนี่ลงไปซึ่งอาจจะทำให้กระบวนการการออกฤทธิ์การดูดซึมเนี่ยของเซรามายเนี่ยไม่ได้ดีเท่ากับรูปแบบเป็นน้ำมันโดยธรรมชาติของเขานะครับ
ค่ะ อืมเลิศ
นะแล้วก็มีงานวิจัยเรื่องของเซรามายจากข้าวสาลีเนี่ยพบว่าสามารถที่จะเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิวได้
ค่ะ
นะครับสิบห้าวันอพอหกสิบวันก็จะยิ่งเพิ่มขึ้นนะครับ
อืม
รวมทั้งลดการสูญเสียน้ำได้อย่างมีนัยสำคัญ แล้วก็เพิ่มความยืดหยุ่นของผิว
ค่ะ
ลดเลือนริ้วรอยของผิวได้ นะครับนะแล้วนี่ก็คือ
ค่ะ
เซรามายจากข้าวสาลี
อืม
นะครับเป็นประโยชน์ซึ่งมีงานวิจัยรองรับอย่างชัดเจนครับ
เขาต่างจากเซรามายจากแหล่งอื่นไหมคะคือเซรามายมันมาได้จากหลายแหล่งเนาะแต่ทำไมต้องต้องเป็นเอ่อเซรามายจากข้าวสาลีมันถึงฮิต
ครับ ครับเซรามายมีอยู่ในพืชทั่วๆไปนะฮะโดยเฉพาะข้าวไม่ว่าจะเป็นข้าวเจ้าข้าวฟ่างข้าวบาเล่ข้าวโอ๊ตต่างๆนะครับแต่ว่าเซรามายจากข้าวสาลีเนี่ยจะมีโครงสร้างของโมเลกุลของเซรามายใกล้เคียงกับเซรามายของมนุษย์มากที่สุด
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ อ่า
สามารถทดทดแทน เซรามายของคนได้อย่างมีประสิทธิภาพ
อืม
นะแล้วก็กรดไขมันที่อยู่ในเซรามายจากข้าวสาลีเนี่ยจะเป็นกรดไขมันคาร์บอนสายสั้น
ค่ะ
มีสิบหกตัวนะครับขณะที่เซรามายจากข้าวชนิดอื่นๆเนี่ยจะมีคาร์บอนอยู่ ยี่สิบถึงยี่สิบสอง ตัวทำให้ดูดซึมได้ยากนะครับ
อืม ค่ะ
แล้วก็ที่สำคัญก็คือในเซรามายจากข้าวสาลีเนี่ยนะครับมันจะมี สารที่เรียกว่า digalactosyl diglyceride
อืม
สารตัวนี้เนี่ยจะเป็น emulsifier ตามธรรมชาติช่วยในการดูดซึมของเซรามายจากข้าวสาลีเนี่ยให้ผ่านไปยัง
ค่ะ
ผนังลำไส้เข้าสู่กระแสเลือดเข้าสู่หนังแท้เข้าสู่ผิวชั้นผิวของหนังกำพร้าได้อย่างรวดเร็วภายใน
ค่ะ อ๋อ
ยี่สิบสี่ ชั่วโมงจะมีการตรวจพบว่าหลังจากที่ทานเซรามายจากข้าวสาลีเนี่ยนะครับ
อืม
ยี่สิบสี่ ชั่วโมงไปแล้วเนี่ยจะพบเซรามายเนี่ยนะครับโมเลกุลของเซรามายเนี่ยไปปรากฏอยู่ที่ผิวหนังของชั้นหนังกำพร้าแล้วก็จะเพิ่มขึ้นตามระยะเวลาที่เราทานครับ
รวดเร็วได้ขนาดนั้นเลย ยี่สิบสี่ ชั่วโมง อันนี้มีงานวิจัยรองรับ
ใช่ครับ มีงานวิจัยรองรับโดยมีการติดเลเบลติดสลากที่โมเลกุลของเซรามายแล้วก็พบว่าไปปรากฏอยู่ที่เซลล์ผิวหนังกำพร้าของเราภายใน
จริงจัง ค่ะ
ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับ
อ๋อ นอกเหนือจากมีแบบ คือมดสรุปให้อีกที คือมีโครงสร้างที่คล้ายกับผิวหนังของมนุษย์
ครับ
นะคะ ไอ้เจ้าเซรามายจากข้าวสาลีเนี่ย นอกเหนือจากนั้น นอกจากมีเหมือนกับคล้ายๆของมนุษย์แล้วเนี่ย เขายังดูดซึมแล้วเขาก็พุ่งไปจัดการอะไรหลายๆอย่างที่ผิวของเราได้ง่าย
ครับ ดูดซึมได้ง่ายใช่ครับมี emulsifier ตามธรรมชาติช่วยดูดซึมครับครับ
อืม ค่ะ คราวนี้คุณหมอมดอยากทราบว่าเราอะทำไมต้องเติมด้วยคะเซรามาย คือมันมีอยู่แล้วไหม เราสามารถมีของเราได้เองไหมคะ
ครับ คือเราเห็นแล้วว่าเซรามายเนี่ยมีประโยชน์มาก
อืม
นะเกาะเกี่ยวน้ำไว้ได้ปิดกั้นการระเหยของน้ำเพราะฉะนั้นผิวก็จะชุ่มฉ่ำเต่งตึงยืดหยุ่น
ค่ะ อืม
รวมทั้งริ้วรอยก็ก็จะลดเลือนลงใช่ไหมครับดังนั้นเนี่ยปัญหาก็คือว่าอายุมากขึ้นเนี่ยเซรามายเนี่ยมันจะถูกสร้างน้อยลง
อืม อืม
ยี่สิบห้า ปีขึ้นไปเนี่ยเซรามายในผิวจะค่อยๆลดลงแล้วใช่ครับ
<chuckles> เร็วมากเลยนะ เออ ค่ะ
นะหลังจากนั้นเนี่ยสภาวะแวดล้อมภายนอกเช่นว่ามีมลพิษจากอากาศมาสัมผัสผิวบ่อยๆมีอาการภูมิแพ้
แสงแดดอะไรอย่างเงี้ยไหมเออ
อย่างนี้นะครับ พวกเหล่านี้เนี่ยนะครับก็จะมีการทำให้เซรามายในผิวลดลงนะการอาบน้ำอุ่นจัดเกินไปนะฮะการอยู่ในห้องแอร์เป็นเวลานานๆที่มีความชื้นสัมผัสต่ำมีอากาศเย็นนะครับนี่ก็จะทำให้เซรามายลดลง
ค่ะ อืม อืม ค่ะ
รวมทั้งผู้ที่ใช้ครีมอาบน้ำ
อืม
นะที่มีการกำจัดเอาไขมันที่เคลือบผิวเนี่ยหลุดออกไปซึ่งเซรามายก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่ถูกชำระทิ้งไปด้วย
ค่ะ
ผลลัพธ์ก็คือว่าเซรามายเนี่ยจะลดลงเรื่อยๆ
อืม
ผลเสียก็จะตามมาดังนั้นเนี่ยการเติมเซรามายจากพืชเพื่อจะเข้าไปทำหน้าที่ในการดูแลเรื่องความชุ่มชื้นของผิวเนี่ยจึงมีความจำเป็นครับ
ค่ะ อืม คือเวลาผิวแห้งมากๆ คุณผู้ชม อย่างมดเนี่ยถ้าช่วงไหนที่หน้าแห้งมากๆ แบบ คืออาบมดเป็นคนอาบน้ำร้อน ร้อนเลย
ครับ
แล้วก็เล่นโยคะร้อนด้วยคุณหมอ
ครับ
คือช่วงไหนที่สูญเสียน้ำมากๆ หรือเล่นโยคะร้อนหนักๆเนี่ยหน้าจะแห้ง
ครับ
เราจะสังเกตเห็นได้เลยว่าพอหน้าแห้งปุ๊บเนี่ยริ้วรอยมันมาเร็ว
แน่นอนเลยครับ
คือคือมันแบบเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยมันจะขึ้นมาเลยทันที
ครับ อืม
นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องดูแลผิวไม่ให้แห้ง ถ้าเกิดไม่อยากจะ
ครับไม่ไม่
เรียกหาริ้วรอยมันมาเร็วเกินไป
ครับผิวที่ชุ่มชื้นเปล่งปลั่งเต่งตึงเนี่ยนะจะทำให้คอลลาเจนใต้ผิวหนังเนี่ยนะมีโครงสร้างที่สมบูรณ์มีความยืดหยุ่นดีแล้วหลายคนคิดว่าผิวแห้งคงไม่มีปัญหามันอยู่ที่แค่ผิวชั้นบนแต่จริงๆแล้วมันกระทบผิวชั้นล่าง
นะคะเพราะฉะนั้น อืม ใช่ไหม อืม อ่า
กระทบคอลลาเจนที่อยู่ใต้ผิว
ค่ะ
เวลาผิวแห้งเนี่ยมันเหมือนกับต้นไม้มันไม่มีน้ำอ่ะ
อ
มันจะแห้งเหี่ยวแล้วก็ทรุดโทรมนะถ้าขาดน้ำมากๆเผลอๆต้นไม้ตายไป
ื ม อืม
นะครับแต่ประเด็นของผิวผิวของเราเนี่ยก็คือว่าคอลลาเจนกับอิลาสตินเนี่ยมันจะแตกแตกหักบิดงอ
อื
ทำให้ริ้วรอยเกิดขึ้นได้รวดเร็วมาก
อืม
นะครับ
อืม เพราะฉะนั้นอันนี้เป็นเขาเรียกว่าต้นกำเนิดของหน้าหน้าที่เราไม่พึงประสงค์ทั้งหลายนะคะ
ต้นเหตุใช่
คราวนี้ เอ่อ มันมีผลงานวิจัยรองรับสำหรับตัวเซรามายจากข้าวสาลีอะค่ะ คือเราก็มีการทำวิจัยทางคลินิกเนาะนะคะ อ่า ให้ผู้อาสาสมัครหรือว่าคนที่เข้ารับการทดลองเนี่ยรับประทานเซรามายจากข้าวสาลี
ครับ
นะคะ ก่อนนอนต่อเนื่องกันไปเรื่อยๆ ผลก็ออกมาน่าสนใจมากคุณหมอเขาบอกว่าเอ่อมีความชุ่มชื้นในผิวเพิ่มขึ้น สิบห้า วันภายใน สิบห้า วันเห็นผลรู้สึกได้
ครับ
มีเครื่องวัดนะคะ
อืม
การสูญเสียน้ำที่ผิวลดลงภายใน สิบห้า วันอีก ริ้วรอยก็ลดเลือนลง สิบห้า วัน ภายใน สิบห้า วัน
ครับ
ผิวตึงกระชับยืดหยุ่นขึ้นภายใน สิบห้า วัน คือเอาง่ายๆ
ครับ
ถ้าเกิดรับประทานต่อเนื่องไปสัก สิบห้า วันเนี่ย เราจะรู้สึกได้เลย เห็นที่ผิวเราได้เลย
ใช่ครับ คือจากประสบการณ์ก็คือประมาณสัก เจ็ดแปด วันเนี่ยให้สังเกตที่หลังมือนะครับ
อืม
เราจะเห็นว่าที่หลังมือเนี่ยมันจะดูแบบ
ค่ะ
อ่า ดู อ่า ตึงขึ้นดู
อืม
ดูชุ่มขึ้นนะครับ
ค่ะ
ดูชุ่มชื้นขึ้นนะครับ แล้วบางครั้งเนี่ยที่เราเคยสังเกตว่าการที่เราล้างมือบ่อยๆเนี่ยเราจะมีขุยๆ อ่า ของผิวที่มันแห้งเนี่ยนะครับ
อืม
ให้ ให้ออกมาเห็นตอนนี้มันก็จะค่อยๆหายไปหรือน้อยลงมาก
ค่ะ
นะครับ นั่นสิ่งเหล่านี้เนี่ยแล้วก็ อ่า พอรับประทานยิ่งนานขึ้นเนี่ยนะครับ รวมทั้งงานวิจัยจากต่างประเทศด้วยเนี่ยเราจะพบว่า อ่า พอวันที่ สิบห้า เนี่ยดีขึ้นแล้วเนี่ย
อืม
พอวันที่ สามสิบ เอยวันที่ หกสิบ เอยเนี่ยผิวก็จะยิ่งดีขึ้น
อื
อ่า เปอร์เซ็นต์ของการดีขึ้นของผิวเนี่ยไม่ว่าจะเป็นความชุ่มชื้นที่เพิ่มขึ้น
ม
อ่า การสูญเสียน้ำที่ลดลงอ่า
ค่ะ
การตึงกระชับยืดหยุ่นเนี่ยดีขึ้นเนี่ยริ้วรอยลดลงเนี่ยทั้งหมดเนี่ยจะดีขึ้นตามระยะเวลาที่เรารับประทาน
นะคะ อ่ะ แนะนำใครได้บ้างคะคุณหมอแบบนี้
ก็คนที่มีปัญหาเรื่องผิวแห้ง ไม่ว่าจะผิวแห้งเพราะอายุผิวแห้งเพราะโรคผิวแห้งเพราะว่าสิ่งแวดล้อมที่ไม่ดีอยู่ในห้องแอร์เป็นเวลานานเกินไปใช้
อืม
ครีมอาบน้ำใช้สบู่ที่กำจัดเซลล์ไขมันที่ผิวออกไปมากเกินไปคนเหล่านี้ล้วนแต่ทำลายผิวทำลายคอลลาเจนไฟเบอร์ข้างใต้ผิวทั้งนั้นเลยนะครับแล้วก็คนที่มีปัญหาเรื่องกังวลเรื่องริ้วรอยปัญหาเรื่อง
ค่ะ สนใจสวยงามสนใจความงามอืม
ความสวยความงาม อยากจะให้ผิวดูเปล่งปลั่งชุ่มชื่นเต่งตึงทั้งหลายเนี่ยนะครับผู้ที่อยากให้ผิวสวยงามอยู่กับเราไปนานๆอย่างนี้ก็แนะนำได้ครับ
อืม ค่ะ คราวนี้คุณหมอค่ะ มัน มันมีช่วงเวลาที่เราควรจะทานหรือว่าเซรามายจากข้าวสาลีเนี่ย เรารับเข้าไปในร่างกายเราได้ตอนไหนเขาถึงจะทำงานได้ดีที่สุด
ครับครับแนะนำจากงานวิจัยก็คือให้รับประทานก่อนนอนเพราะว่าตอนก่อนนอนเนี่ยเราจะได้ไม่มีอาหารอื่นมารบกวน
อืม ค่ะ
เซรามายในการดูดซึมนะครับเช่นว่าอาจจะมีใยอาหารปนมากับอาหารที่เราทานใช่ไหมครับ
อืม
มีไขมันอื่นๆซึ่งเป็นกรดไขมันสายยาว
ค่ะ
ซึ่งอาจจะมีปัญหาไปรบกวนการดูดซึมได้
อา
นะอันที่สองเนี่ยก็คือความสามารถในการดูดซึมของ เซรามายจากข้าวสาลีเนี่ยเนื่องจากเขามีใน galactosyl diglyceride ผสมอยู่ด้วยในปริมาณที่เท่ากันเนี่ยจะเป็นตัวนำพาให้มีการดูดซึมของเซรามายเนี่ยได้อย่างรวดเร็วอยู่แล้วก็ไม่จำเป็นจะต้องไปทานร่วมกับอาหารเพื่อต้องการน้ำดีออกมาอย่างนี้อย่างนี้เราไม่จำเป็นต้องการนะครับนะแล้วก็งานวิจัยเนี่ยพบว่าการให้ทานก่อนนอนเนี่ยได้ผลลัพธ์ที่ดีครับ
ค่ะ อืม ร่วมกับอย่างอื่นอืม ค่ะ คุณหมอถ้ามดเป็นคนแบบทานดึก คือแบบก่อนนอนก็กินข้าวกินอะไรเข้าไปอย่างเงี้ย
ครับ
กินตอนอื่นได้ไหม
เราจะมีปัญหาเรื่องท้องอาหารถ้าเรากินอาหารจำนวนมากนะครับกินทานอาหารเป็นจำนวนมากทานอาหารทานเล่นปริมาณค่อนข้างเยอะเนี่ยนะครับห้าสิบกรัมร้อยกรัมขึ้นไปเนี่ยก็แนะนำว่าอาจจะไปเลือกเวลาอื่นแต่ว่า
เออจะมีปัญหาไหม ค่ะ
ให้อยู่ในช่วงที่ห่างจากการทานอาหาร นะ อย่างน้อยสองชั่วโมงหรือก่อนที่จะทานอาหารอื่นเนี่ยอย่างน้อยสองชั่วโมง
อืม เพราะ คือเราต้องการสภาวะที่ท้องว่าง
ท้องว่าง
อา
อย่างน้อยเว้นเว้นหน้าเว้นหลังสองชั่วโมง
อา นะคะสามารถเลือกได้
ครับ
ถ้าเกิดสมมุติว่าก่อนนอนอืมถ้าทานก่อนนอนไม่ได้
ถ้าถ้าทานก่อนนอนไม่ได้ ครับ
นะคะ เซรามายจากข้าวสาลีมีอันตรายไหมคะคุณหมอ หรือมีข้อห้ามไหมคะ ถ้าเกิดเราสนใจที่จะหาสารอาหารตัวนี้มาดูแลผิว
ครับเซรามายจากข้าวสาลีมีความปลอดภัยมากเพราะว่าเป็นสารสกัดจากธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้วนะครับ
ค่ะ
นะแต่ว่าก็เป็นข้อห้าม ตามตามถ้าเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารก็จะห้ามในผู้ที่ท้องผู้ที่ให้นมบุตรนะครับ
อืม
หรือผู้ที่อยู่โรงพยาบาลอยู่ภายใต้การดูแลของแพทย์นะส่วนผู้ที่แพ้กลูเตนเนี่ยซึ่งอาจจะเห็นว่าเอ๊ะมันมาจากข้าวสาลีก็ไม่ต้องกังวลนะครับเพราะว่า
อืม
สารสกัดเหล่านี้เนี่ยเป็นสารสกัดที่ บริสุทธิ์อยู่แล้ว
ค่ะ
ไม่ไม่มีกลูเตนปนเปื้อนมานะครับรวมทั้ง
อืม
ถ้าเป็นสารอื่นๆเช่นน้ำมันจาก จมูกข้าวสาลีก็เป็นน้ำมันจมูกข้าวสาลีชนิด refine ทำให้บริสุทธิ์ก็ไม่มีกลูเตนนะครับน้ำมันมะกอกเอ่ย
ค่ะ
ตัววิตามินอีเอ่ยพวกนี้ก็ไม่มี กลูเตนอยู่แล้วครับ
ค่ะ เจ้าเซรามายจาก เอ่อ เซรามายจากข้าวสาลีเนี่ยค่ะคุณหมอ เราทานร่วมกับสารอาหารอื่นๆ ตัวอื่นๆอีกได้ไหมคะ เขาจะ
มาถึงอาหารเสริมอื่นๆใช่ไหมครับถ้าปริมาณนิดๆหน่อยๆก็คงคงคงไม่เป็นไรเพราะว่า
รบกวนกันไหม ใช่
มันไม่ได้คลุกเคล้าไปรบกวนมากมาย
ค่ะ
แต่ถ้าเกิดกินเป็นอาหารมื้อหลักเช่นว่า มีขนาดประมาณสักร้อยกรัม
อืม
ห้าสิบกรัมร้อยกรัมขึ้นไปคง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 ไม่แนะนำ
อา
แต่ถ้าเกิดว่าทานกับอาหารเสริมเช่นเป็นแคปซูลห้าร้อยมิลลิกรัมหนึ่งกรัม
นิดๆหน่อยๆอา
นะหนึ่งกรัมนิดหน่อยอย่างเงี้ยนะครับก็ก็คงไม่ไม่มีผลกระทบอะไร
ค่ะ แต่ว่าเราให้ตั้งหลักว่าเราอยากให้เป็นช่วงที่ท้องว่างก่อน
ครับ ใช่ครับ
เซรามายจากข้าวสาลีจะได้ดูดซึมเข้าไป
แล้วส่วนใหญ่ถ้าเราแนะนำก่อนนอนส่วนใหญ่เราก็ไม่แนะนำอาหารเสริมอื่นๆในช่วงก่อนนอนอยู่แล้ว
อืม
นั้นช่วงก่อนนอนก็จะเป็นช่วงเวลาที่ดีที่สุดที่เราจะรับประทานเซรามายจากข้าวสาลี
ค่ะนอกเหนือจาก
ครับ
เอ่อ ดูแลเซรามาย เอ่อ ดูแลร่างกายตัวเองนะคะ จากภายในด้วยเซรามายจากข้าวสาลีเนี่ย จริงๆแล้วเกี่ยวกับความชุ่มชื้น มันก็จะมีภายนอกดูแลด้วยได้ไหมคุณหมอ
ถ้าเป็นเซรามายจากภายนอกก็มีข้อจำกัดค่อนข้างเยอะในการดูดซึมเพราะว่าผิวหนังเรามันจะมีเกราะในการที่จะป้องกันไม่ให้มีอะไรมันซึมผ่านเข้าได้อยู่แล้วนะครับรวมทั้งเชื้อโรครวมทั้งสารพิษต่างๆนะดังนั้นเซรามายก็คงจะมีข้อจำกัดในการดูดซึมได้ได้พอสมควร
ค่ะ อืม ค่ะ
ประสิทธิภาพก็คงไม่สู้การรับประทานแล้วดูดซึมไป
อืม
นะไปไปที่ผิวโดยตรงนะครับแต่อย่างไรก็ตามอย่างน้อยก็มีเซรามายจากการทาที่ผิวเนี่ยลงไปช่วย
ค่ะ อืม
ในส่วนบนๆเนี่ยได้อีกบางส่วนก็ยังได้ประโยชน์เพิ่มเติมครับ
อืม ค่ะ หรือว่าถ้าเกิดบางท่านเนี่ยมีความกังวลเรื่องผิวแห้งหรือพวกริ้วรอยเนี่ย เราก็เลือกผลิตภัณฑ์ที่ดูแลเรื่องเพิ่มความชุ่มชื้นอะไร มันก็จะมีหลายส่วนประกอบแบบมีหลาย
ใช่
เอ่อ มีหลายตัวให้เลือก
คือคือเคลือบภายนอกเคลือบภายนอกก็ได้ช่วยได้ส่วนหนึ่งแต่เซรามายเนี่ยเขาจะอยู่ชั้นใต้ชั้นผิวใช่ไหมครับเขา
อ่า อืม อ่าเซรามายก็รับประทานเข้าไปได้อีกส่วนหนึ่งนะคะ
ใช่
เซรามายจากข้าวสาลีนะคะ เอาละค่ะ คุณผู้ชมคะ วันนี้นะคะ ได้รับข้อมูลที่เข้มข้นมากๆ เกี่ยวกับเซรามายจากข้าวสาลีที่เป็นสารอาหารยอดฮิตอยู่ณตอนนี้นะคะ ต้องขอขอบพระคุณคุณหมอมั่นมากๆเลยนะคะ
ครับสวัสดีครับ